วันนี้จะมาแนะนำการแก้ปัญหานะครับ มือถือเราเล่นเน็ตไม่ได้นะครับ กรณีเรามีซิมเน็ตนะ สมัครเน็ตรายเดือนหรือเติมเน็ตอะไรทุกอย่างเรียบร้อยนะครับเนี่ยตอนนี้เปิดเน็ตเรียบร้อย เดี๋ยวผมจะลองทดสอบให้ดูว่าเวลาเราเล่นเน็ตแล้วมันเล่นเน็ตไม่ได้ เราจะแก้ปัญหายังไง ตอนนี้มือถือแจ้งว่าไม่มีอินเทอร์เน็ตเลยนะครับ ทั้งที่เราสมัครโปรเรียบร้อยนะ เปิดเน็ตเรียบร้อย อ่ะลองทดสอบดูเห็นไหมครับเนี่ยจะขึ้นลักษณะแบบนี้ ถ้าในกรณีแบบนี้นะครับ อันแรกเลยนะครับสำหรับท่านไหนที่เติมเน็ตนะลองเช็คอีกรอบหนึ่งว่าเน็ตที่เราสมัครอยู่ มันหมดโปรหรือเปล่านะ บางทีบางทีเราสมัครแล้วอาจจะไม่สำเร็จอะไรประมาณนี้เดี๋ยวผมจะลองทดสอบให้ดู ตัวนี้ที่ผมใช้เป็น True นะครับ เป็นเน็ต True ซิมเติมเงินนะ สมัครเดือนละ สองร้อย เป็นโปร สิบห้า เมกไม่ลด speed ได้ สิบห้า เมกต่ออ่าความเร็ว สิบห้า เมกไม่ลด speed อ่ะ เดี๋ยวลองดู ดอกจัน เก้าสามห้า สี่เหลี่ยมโทรออกนะ อันนี้เช็คเน็ต True นะครับ โอเค เดี๋ยวรอดูข้อความที่เขาแจ้งมา เนี่ยครับ แจ้งมาเรียบร้อย อ่า เห็นไหมเนี่ยครับ เขาบอกว่าโปรโมชั่นของคุณนะครับ ได้ หนึ่งร้อย จิกต่อเดือนนะ นะครับ ร้อยจิกต่อเดือน ความเร็ว สิบห้า เมกไม่ลด speed นะครับ ที่ผมใช้ตอนนี้ คือผมสมัครรายปีอะ ตอนนี้ที่เช็คอยู่เน็ตยังเหลือนะครับ แต่ว่าเล่นเน็ตไม่ได้ แล้วกรณีแบบนี้เราจะแก้ปัญหายังไง สำหรับท่านไหนที่เจอปัญหานี้ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีแก้กัน ขั้นแรกเลยให้เราไปที่ตั้งค่าครับ ไปที่ตั้งค่า แล้วเลื่อนคำว่าหาคำว่า reset นะครับ การ reset ตัวนี้ไม่ใช่ reset เครื่องนะครับ ไม่ใช่การล้างเครื่อง แต่เราจะ reset เครือข่ายนั่นเองนะครับ เลื่อนหาคำว่าสำรองข้อมูลและ reset นะ ถ้าเป็น Samsung จะอยู่ในเมนูเกี่ยวกับนะครับ ล่างสุดเลยนะจากนั้นให้เรากดคำว่า reset โทรศัพท์เห็นไหมนะบางท่านตกใจว่าเอ๊ะ reset คือ reset โทรศัพท์ข้อมูลจะหายหมดไหม อันนี้ไม่ได้ล้างเครื่องนะครับ มันจะมีให้เราเลือกเห็นไหม ตั้งแต่ reset เครือข่าย reset ข้อมูล reset ทุกอย่างละ ให้เราเลือกคำว่า reset เครือข่ายและบลูทูธตรงนี้นะครับ แต่บอกไว้ก่อนว่าการ reset แบบนี้ การเชื่อมต่อที่เราตั้งไว้เช่นพวก Wi-Fi พวกรหัสอะไรต่างๆ จะถูกล้างหมดเลยนะ แล้วก็มันจะ reset เกี่ยวกับการตั้งค่าของซิมทุกอย่างเลยนะครับนะเพื่อให้ข้อมูลตัวนั้นกลับมาทำงาน แล้วก็กด reset ตรงนี้นะครับ ไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรมากมาย แค่ reset ตรงนี้นะครับ มือถือจะทำการตั้งค่าเองทั้งหมดเลยทีนี้นะครับ แต่พวก Wi-Fi ที่เราเคยเชื่อมต่อจุดนั้นจุดนี้จะตัวนั้นจะถูกล้างไปหมดเลยนะครับ เพราะว่ามันไป reset เครือข่ายนั่นเอง หลังจาก reset ดูตรงนี้ครับเนี่ยกลับมาเชื่อมต่อ Wi-Fi อ่าเชื่อมต่อเน็ตแล้วเห็นไหมเน็ตขึ้น ห้าจี เลยนะครับ มี message เด้งมาเรียบร้อยอ่ะลองเช็คเน็ตทีนี้นะครับ เข้าเว็บ fast dot com ดูว่าความเร็วได้เท่าไหร่ ตัวนี้ผมสมัคร สิบห้า เมกไม่ลด speed นะ ร้อยจิกต่อเดือนนะครับ เนี่ยเห็นไหมตอนนี้ความเร็วก็กลับมาปกติแล้ว จะเห็นว่าการแก้ไม่ยากนะครับ แต่การที่เราจะแก้ตรงนี้เราก็ต้องมีแนวทางเนาะ ดังนั้นวันนี้ก็เลยทำแนวทางมาฝากกัน โอเคครับ ก็น่าจะเป็นประโยชน์ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆมาเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ